สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับ7:30ครับ มาแล้ววันนี้7:30ครับ โอ้ อากาศลมวอยวอยนะครับ ทั้งลมทั้งแดดพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้อยากกินก้อยกินลาบ โอ้ คุณน่ะ เขาทำความสะอาดหน่อยแอดสุดยอดเลย แอด สุดยอดเลย <coughs> สุดยอดเลยไปแอดเนี่ย เราต้องเน้นความสะอาดนะครับ <coughs> อ้ายใส่เสื้อปุ๋ยปอน้องลา บักบิว สุดยอดเลยบิว บิว ปีนี้ต้องเก็บเงินนะบิวนะ ต้องเก็บเงินนะปีนี้น่ะ อย่าใช้สุรุ่ยสุร่าย เออ ปีนี้ขอให้ทุกคนเก็บเงินดีๆ มีงานเยอะก็เก็บเงิน บ่มีเงินแล้วมันลำบากพี่น้องเมื่อคืนนี้ดีใจครับ ลูกสาวได้200,000ละ มันโหลดคลิปไม่ได้เลยอะ โหลดไลฟ์สดไม่ได้เลย นี่ป้าแอดสุดยอดเลยอู้ ฮะ สุดยอดสุดยอดทำเองใช่ไหมนี่ ทำเวรหรือทำเอง
ทำเองทำเอง เป็นวันอาทิตย์
อ๋อเอาขอรูปหน่อย สุดยอดเลย ความสะอาดต้องมาก่อนนะครับ เช้านี้นะครับ แดดแต่เช้าเนาะ แดดแต่เช้าเลย เมื่อคืนเลยจักทุ่ม
เที่ยงคืนครับผม
เที่ยงคืน อ้าว โอ้ยทางนั้นก็ทำความสะอาดทางผมนะ ห้องนงห้องน้ำก็ เวรใครเวรมันนะครับ นะครับ ซาร่า ทำอะไรเป็น <laughs> สุดยอดเลยซาร่า โอ้ยเวร <laughs> กำเวรใช่ไหม อ้ายใส่เสื้อปุ๋ย แถมมาน้องลา โอ้ อันนี้ก็สุดยอดเลยนี่ ความสะอาด ความสะอาด ส5 ส5 นี่ อิหยังล่ะ อิหยังนี่ แม่เหรียญ 25 สตางค์พี่น้อง 2564 บ่นี่ 2564 บรรยากาศยามเช้าๆครับ <coughs> ลมลมลม Morning ฮ้อนแต่เช้าแล้วมื้อนี้ กิ๊กคือบ่ทันตื่นนะกิ๊กเนาะ โอ้โหโหโห โอ้ พี่น้องครับบรรยากาศยามเช้าๆครับ แดดร้อนมากเลยตอนนี้7:40ครับนะครับ มาแต่เช้านิดนึงมันครับ ขอบคุณพี่น้องปองปายสุขุมสุขคนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับทายให้พี่น้องเบิง ทุกวัน กิจวัตรประจำวันแต่ละวันทำอะไรบ้างนะครับ ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับครับ เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณมากมายก่ายกอง เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเฮงเฮงรวยรวยทุกคนครับ สวัสดีครับ